อืม อ๋อค้างต้นนี้อีกเอา เซ็งเลย ว่อยสองตัว โดนแน่ตัวเนี้ย โดนแน่ตัวเนี้ย พลาดตัวใหญ่เอาตัวเล็กก็ได้ครับ <laughs> กบยางแก้คันจิ๋วครับผมมันเป็นช่องน้ำไหลนะครับช่องเนี้ย ช่องน้ำไหลเลย ช่องเนี้ยเซ็กๆเลยนะหาตีปลาก็ตีตามเอาแนวเนี้ยมีลูกคอกอยู่ข้างหน้าฝูงครับแต่ตรงเนี้ยเป็นปลาเดี่ยวครับมันจะดักกินลูกปลาอยู่ครับเนี่ยช่องเนี้ย โอเคครับผมฝากด้วยครับกบยางแก้คันจิ๋ว ทำหลุดไซส์สวยไปสองสามตัวโอ้โหวิธีหนึ่งบางทีก็ติดต้นไม้จังหวะไม่ได้อะ วิทย์และสายมันพลาดครับมันก็เลยไม่มีแรงที่จะวิทย์ โอเคครับผมฝากด้วยครับคันยักษ์ทองลอกทศกัณฐ์ครับผมอีกหนึ่ง item เลยโอเคครับผมหนึ่งแต้มมาแล้ว แต้มแรก <laughs> รถเละหมดเลย <laughs> ขี่ลุยมาโอ้ตายเลยโอเคครับผม สุดยอดมากครับ